เออดูดิกินดีกินดีกินเก่งชิบเป๋งเลย
วันนี้เราจะมาเล่นเกมนี้กัน การเล่นก็ง่ายมาก เป็นเกมที่ ไม่รู้จะเล่น
ไม่กินหมดเหรออ้วนขอชิมกันหน่อยนึงนะ
ก็ double jump เฮ้ยย่อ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 ย่
นี่มุ้ยมาผัดเองใช่ไหมเส้นเนี่ยเอาเส้นแล้วมาผัดเองใช่ไหม
ครับผมก็ต่อไป อันนี้ให้เรากิน
ต้องใส่หมูลงไปหน่อยนึงถึงจะอร่อย
เยอะๆ
ไม่กินไงคะพี่ไม่กินหมู
อ๋อให้เราผัดใส่กุ้งทั้งสองสามตัว
ใส่ใส่แฮมก็ได้เลยเหรอ
เออใส่แฮมก็ได้
ใส่กะหล่ำปีด้วยยิ่งอร่อย
เออต้องใส่กะหล่ำปี
ก็
<laughs> อ๋อนี่มุ้ยไปตัดเอง
ผมก็เป็นเอเลี่ยน
นี่มุ้ยตัดเอาใช่ไหม
การต่อสู้
ตัดนะไม่เอาหวีขึ้นมาแล้วก็ตัดตัดนะคะพี่ก็มันไม่มีอัน
อ๋อ
กินได้เลย
นั้นน่ะเราก็มีแค่นี้แล้วข้างหน้าจะทำไงอ่ะมัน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 แล้ว
เออ มันยาวลงมาเออ
มันออกมาแล้วก็เลย
เออ
ทำไงอ่ะมันก็เลยตัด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 ไปเลยอ่ะ
เออ
ก็เลยกลายเป็นอย่างนี้เลย
รอไปอีกอย่างหนึ่ง
รอเลยอ่ะ
นะ
เท่จะไม่มีเลย
ก็จะได้ยินเสียงด้วย มาต่อ ตัวตัวเนี้ยครับ
นี่เล่นกับเพื่อนเหรอ
มา เปล่าเล่นคนเดียว แต่จะให้เพื่อนดู เฮ้ยจะปะนะ นะ
ไม่น่าสอบโอ้โห
เอ๊ะ เออ
อะ
นี่เขาไอ้นี่คุมตลอดเลย
ดูดิ เออดูดิ
อะ
กินไปด้วยแล้วก็เล่นไปด้วย
มีความสามารถพิเศษนี่หว่า
เออดูดิกินก็เก่งเล่นก็เก่ง เก่งทุกอย่างโอ้โหดูมันดิ
กินเลยไม่เป็นไร
โอ้ยสีเทา
<laughs> โอ้โหดูกินดิอ้วนเลย
อย่างนี้ อย่างนี้ อย่าอย่างกดค้าง
เดี๋ยวกดให้เดี๋ยวกดให้
กดค้างกดค้าง กระโดด อย่ากระโดดต้องกินมันต้องกินมันเออ
อ้าวกินมันเอามันแล้วว่ากินมันเหรอ
อืมมันเราจะได้มีพวก
ไม่กินไหวจังเลยอันนี้ก็อร่อย
เย็น บี ขอเล่นบ้างดิ
เอ้ยกินไปก่อน
ได้ได้
เกม
กินก็กิน
ชอบจริงๆเลย
เออดูดิ
ว่าเข้าไปกินให้ไม่กิน
ไม่เอาใช่ไหม
ไม่สนใจเลยเรียก
ระวังอย่ากระโดดระเบิด
ไม่สนใจอ่ะ
เฮ้ย
อืมหล่นแล้ว
เรียกชื่อก็เพราะเรียกใครห้อย
อ๋อไม่เอา
อ๋อแต่ถ้าตายไม่เป็นไรอ่ะ
ไม่เอา
ตอนแรกยังเหลือตัวอยู่นะ
ใครห้อยอยู่ไหนใครห้อยไม่สนใจเลยแอบ
อ๋อแอบ
ไอ้
ใครห้อย
กด เด็กแอะทอง
ให้ใครห้อยป่ะ
ไม่สนใจ
เอา
ซอมบี้ตัวสีทอง
เจ๊สิ
เนี่ยชนอะไรก็ได้ชนแล้วจะเป็นตัง
อ๋อโดนอะไรก็ได้โดนระเบิดก็ได้อะ
รถถังก็ยังได้เลย <laughs> กินนั่นไงโอ้คนเต็มเลย
เฮ้ย เอารถระเบิดดิ
ไม่ มันไม่สีทองแล้วไง เอ้ย
ว้ายลงไปบนหมุมเลย
เป็นหมู
หมู่คณะเลย
หมูนะ
ไม่เอาอะไรกินโปเต้
เออชอบจริงๆเลยกินเอากิน
แมว
ไม่เอาอะไรกินโปเต้
เอา
มาเล่นกันต่อเลย
อืม ครับ ขึ้นมาสิ
นี่ก็จะสูงเท่าพ่อแล้วนะลูกชายเขาเนาะ
ผอมลง
ผอมเลย
เมื่อก่อนตัวใหญ่
ตอนตอนเล็กๆก็อ้วนๆอย่างเจ้าเกมอะนะ ผอมเลย
ลูกน้อยสอบสอบตกหลายวิชา
ของผู้ชายเหรอเหรอ
แต่พี่เจี๊ยบบอกเราเฟซ เพื่อนบอกไม่เป็นไรเพื่อนเวลาเรียนเมื่อก่อนตกตอมเก้าวิชาห้าหกวิชา
อ๋อ
เออ ต้องคืนเอาไว้
มาเรียนกรุงเทพกับเรียนต่างจังหวัดอะไม่เหมือนกัน
อ๋อที่เขาสอน
เฮ้ย
แต่โรงเรียนเขาไม่เลือก
เออนี่เขาไม่เลือกมากใช่ นี่นี่เจ้านิวก็เหมือนกันไปฟังผลสอบออกมาแล้วเกรดไม่ถึงนะไม่มีสิทธิ์ไปเอ็นมหาวิทยาลัยเอกชนนะเอ้ยรัฐบาลละปวดหัวละต้องหาเงินอีกแล้ว
โอ้มังกรนะครับผมมังกร
ไปสอบไป
มันสามารถไอ้นี่ได้นะ
จุฬาธรรมศาสตร์ไม่ได้ไง
อ๋อเหรอ
ไม่ได้เกรดไม่ถึง ต้องเกรด
เก็บได้เก็บแล้วเหรอพี่
สองแปดกว่า
อ๋อ
ต้องสามต้องอย่างน้อยสุดอะต้องสามเกมต้องเรียนเก่งๆนะลูกดูเจ้านิวคนหนึ่งละ
สาม
อ้า
เมื่อวานมา
ถ้าไม่ถึงสามเขาก็ไม่รับใช่ไหม
ใช่ไม่ให้สอบเลยอ่ะ
ผมก็
ไม่สอบ
ไม่ให้สอบเลย
โอเค
เมื่อวานกลับมาร้องห่มร้องไห้ใหญ่เลยบอกเนี่ยแย่แล้ว ไม่ได้แล้วไปจะตั้งใจจะไปเอ็นธรรมศาสตร์ไง
มาเดี๋ยวผมจะจบพาแล้ว
ก็ลองใหม่ได้ไหมคะ
อ๋อ
นะ
พี่ก็ลองไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ ไม่ได้นะ ตอนนี้เดี๋ยวคิดก่อนจะ
ก็วันนี้ขอลาแล้วนะครับผมบ๊ายบายจุ๊บ
เรียนเรียนมหาวิทยาลัยเอกชนนะก็โคตรแพงเลยเทอม
มอมออะไรแล้วพี่